รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดอุนเวฟค่ะเนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหมักนะตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะพี่ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะเนื้อผ้าไม่ย้อยเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดตัวนี้ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยนะคะพี่ผ้าดีมากๆเลยเป็นผ้าเทปตัวเดิมเป็นผ้ายืดอุนเวฟนะงานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่ละสิบตรงนี้รูดได้จริงนะคะแล้วก็มีมุกกรุ้งติ้งนะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวค่ะตอนนี้ล่สวยมากๆเลยงานเป็นของสาวอวบนะพี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างแบบนี้นะคะพี่ใช้งานได้นะและข้างหน้าจะตีกิจให้นะคะพี่ทรงตัวนี้เขาสวยมากๆเลยส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้านะคะพี่ดีมากๆเนื้อผ้าของเขานุ่มนะคะพี่ผ้ายืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในและเนื้อผ้าไม่ยวยนะคะพี่ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยผ้าซักไม่ต้องรีดค่ะตัวนี้อ,อกหนผ้า50นิ้วความยาวชุด40นิ้วนะคะพี่เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวค่ะแนะนําอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้เป็นฟิลใส่สบายๆค่ะพี่ทรงเขาสวยมากๆเลยรุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะคะพี่สลบคนที่กดติดตามช่องให้แค่175พอพี่เอาไปแค่175พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งเพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไล์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ต้องหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังที่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีม่วงขอเลขกสีม่วงนะคะพี่ให้แค่175เท่านั้นอ,อกหน้าผ้าตัวนี้50นิ้วความยาวชุด40นิ้วนะคะพี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสภาพปิดเขานะ175เท่านั้นค่ะสีต่อไปนะคะพี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพื้นเขาจะเป็นสีกรมแล้วลายเขาเป็นสีบานเย็นนะให้แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้น,นะค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ําตาลน,นะคะพี่พื้นเขาเป็นสีกรมนะแล้วลายเป็นสีน้าตาลน,นะคะพี่ หนูให้พี่แค่175เจ็ดห้าเท่านั้นค่าส่ง29บเาบทหมูจ่ายเป็นแบบพร้อมอนลจะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสผ้าดีมากๆอยากให้ลองเลยผ้าคุ้มมากๆเลยตัวนี้อกหน้าผ้าของเขา50สินิ้วความยาวชุด4ี่นิ้วค่ะพี่ขอให้โปรพี่แค่175เจ็ดห้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับสีนี้พี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลน,นะคะพี่พื้นเขาจะเป็นสีกลมและลายเป็นสีน้ำตาลน,นะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พื้นเขาเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีบานเย็นอกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วแล้วก็ความยาวชุดสี่บนิ้วสวยมากๆใส่สบายๆค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพื้นเขาเป็นสีกรมนะคะและลายเขาเป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่คุ้มมากๆตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้นะี่รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะตัวนี้เป็นเด,ดทผ้าย,ยืดอ่นเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะพี่ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะเนื้อผ้าไม่ย้อยเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มเยือใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดตัวนี้ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยนะคะพี่ผ้าดีมากๆเลยเป็นผ้าเทปตัวเดิมเป็นผ้ายดบิวเว็บนะงานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่ละสิบตรงนี้รูดได้จริงนะคะแล้วก็มีมุกกรุ้งติ้งนะแขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวค่ะตัวนี้ไล่สวยมากๆเลย งานเป็นของสาวอวบนะพี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างแบบนี้นะคะพี่ใช้งานได้นะและข้างหน้าจะตีกิดให้นะคะพี่ทรงตัวนี้เขาสวยมากๆเลยส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้านะคะพี่ดีมากๆเนื้อผ้าของเขานุ่มนะคะพี่ผ้ายืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในและเนื้อผ้าไม่ยุยนะคะพี่ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยผ้าซักไม่ต้องรีดค่ะตัวนี้อ,อกหน้าผ้า5้าินิ้วความยาวชุด4ี่นิ้วนะคะพี่เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวค่ะแนะนําอ,อกตั้งแต่3าบดขึ้นไปใส่สวยตัวนี้เป็นฟิลใส่สบายๆค่ะพี่ทรงเขาสวยมากๆเลยรุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะคะพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่อง ให้แค่1.75พอพี่เอาไปแค่1.75พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งเพ,พ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลายย่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ต้องหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสแลวตามด้วยสีให้ด้วย จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีม่วงขอเลขสีม่วงนะคะพี่ให้แค่1นึเดห้าเท่านั้นอกหน้าผ้าตัวนี้50นิ้วความยาวชุด40นิ้วนะคะพี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพปิดเขานะ1นึเจดห้าเท่านั้นค่ะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพื้นเขาจะเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีบานเย็นนะ ให้แค่175เท่านั้นค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ําตาลนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีกรมละและลายเป็นสีน้าตาลนะคะพี่หนูให้พี่แค่175เท่านั้นค่าส่ง29บาทหนูจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เปชุดเดรสผ้าดีมากๆอยากให้ลองเลยผ้าคุ้มมากๆเลยตัวนี้อกหน้าผ้าของเขาสี่ห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วค่ะพี่ขอให้โปรพี่แค่175เท่านั้น ถ้าพ, onents, พี่จะรับสีนี้พี่จะรับสีน <salud> ี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ําตาลนะคะพี่พื้นเขาจะเป็นสีกลมและลายเป็นสีน้ำตาลนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวน <'t> ี <pixels> ้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพื้นเขาเป็นสีกลมและลายเขาเป็นสีบานเย็นอกหน้าผ้าของเขา50นิ้วแล้วก็ความยาวชุด4ี่นิ้วสวยมากๆใส่สบายๆค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพื้นเขาเป็นสีกลมนะคะและลายเขาเป็นสีม่วง สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่คุ้มมากๆตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่1 7 5เเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้นะ